ไล่สาว 18 ออกจากงาน เพราะแพ้พริกระฆังจนช็อกในร้าน ชาวไทยหลายรายอาจจะชอบรสเผ็ดสถานซวง แต่ Danielle Duperreault สาวชาว CANADA รายเนี้ยไม่กล้าแตะแม้แต่พริกเม็ดกระจิ๋ว ร้านขายเสื้อผ้า Urban Planet ไล่เธอออกจากงาน หลังจากที่เธอทานพริกหวานจนเกิดอาการช็อก สาวรายนี้แพ้กลิ่นและการสัมผัสมะม่วง ซึ่งจะทำให้มือของเธอเป็นตุ่มใสขึ้นมาทันที แต่ศัตรูประจำชีวิตตัวจริง กลับเป็นพริกชนิดต่างๆ แม้กระทั่งพริกหวาน ที่ทำให้เธอเกิดปฏิกิริยาแพ้อย่างรุนแรงถึงขั้นช็อกได้ ดังนั้นเมื่อแดเนียลเผลอทานพริกหวานเข้าไป เธอก็เริ่มสำลักในที่ทำงาน ระหว่างเดินทางไปโรงพยาบาล สาวดวงจูก็ได้รับข้อความจากผู้จัดการร้านว่า เธอถูกไล่ออก จูจริงๆ โดยสาวรายนี้เผยว่าในวันเกิดเหตุ เธอหาเอพิเพนซึ่งเป็นยาแก้แพ้ไม่เจอ แล้วเธอก็เพิ่งจะทำงานที่ร้านนี้มาได้แค่ 2 เดือนเท่านั้น CEO ของบริษัทรีบออกมากล่าวแสดงความเสียใจกับเธอ และเสนอที่จะจ่ายเงินชดเชยให้เธอ จนกว่าเธอจะได้งานใหม่ แต่สิ่งที่สาวรายนี้ต้องการจริงๆ ก็คือคำขอโทษจากผู้จัดการไร้หัวใจ แล้วคุณคิดว่าผู้จัดการทำเกินไปหรือเปล่า อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ